และเพื่อให้สมศักดิ์ศรีการแข่งขันในวันนี้จะเปลี่ยนไป เพื่อบททดสอบความเป็นนักสู้ ทดสอบจิตใจ และทดสอบฝีมือ ว่าใครที่จะเหมาะสมเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ พวกคุณจะต้องแข่งขันกันทั้งหมด 3 รอบ ซึ่งในแต่ละรอบเราจะคัดเลือกผู้ชนะเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นที่จะเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ ส่วนคนที่เหลือจะแข่งขันต่อจนถึงรอบสุดท้าย และจะต้องมีหนึ่งคน ที่จะต้องออกจาก MasterChef Kitchen ครับ
โหดมาก อ้าวเอาแล้วมาแล้วโจทย์ที่กลัว เป็นการแข่งขัน 3 โจทย์ ถ้าเราไม่ได้จานดีที่สุดจานแรก มันจะยิ่งเครียดหนักเข้าไปอีกว่า ถ้าจานต่อไปไม่ได้เราก็ตกไปเรื่อยๆ ตกไปต้องแข่งไปอีกต้องเหนื่อยไปเรื่อยๆ
สำคัญมาก ถ้าเราได้เป็นคนแรกที่ได้ผ่านเข้ารอบเนี่ย แต่ว่ามันไม่ได้ง่ายไง คือกรุ๊ป A เขาก็น่ากลัวมาก แล้วก็ไม่ได้ประมาทเพื่อนคนอื่นๆ ที่เขาก็เก่งๆเหมือนกัน
ซึ่งโจทย์การแข่งขันในรอบนี้ พวกคุณจะต้องเจอกับ วัตถุดิบพื้นบ้านของไทย เราเชื่อว่าพวกคุณทุกคนคงรู้จัก แต่ไม่คุ้นเคย
ต้องเป็นโจทย์อะไรที่พี่เลนคนอื่นเขาไม่ค่อยทำกันเผลอๆอาจจะมีคนโผล่มา
อะไรก็มาเหอะ มา จะประหลาดสักแค่ไหนกัน
นั่นก็คือ พวงไข่อ่อน
ไข่
พวงไข่อ่อน อันยังวะ
ภาพแรกที่เห็นมันคือก้อนๆเหลืองๆ เหมือนจะเคยเห็น แต่ก็ไม่ได้คุ้นชินซะทีเดียวอะ
พวงไข่อ่อนก็คือไข่ไก่ที่มีไข่แดงขนาดต่างๆ เกาะเป็นพวงอยู่ในท้องของไก่ มีตั้งแต่ลูกเล็กไปจนถึงลูกใหญ่เท่าไข่ไก่จริงๆ
ด้วยความที่ผมเป็นคนลาวแถวบ้านเขาเอาทำต้มยำก็รู้สึกคุ้นชินกับรสชาติมันเป็นอย่างดี
นึกก่อนว่าฉันเคยกินหรือเปล่า
เราเคยเห็นนะ เดินตามท้องตลาดอะแต่ก็ไม่ได้หาง่ายนะ ในยุคนี้
กินตั้งแต่เด็ก พี่กระติบยืนแบบงงๆ พี่เฟิร์นแบบยังไงเอาไปทำอะไร เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
จำไว้นะครับหนึ่งคนที่ทำออกมาได้ดีที่สุดในการแข่งขันนี้จะได้ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ ถ้าคุณอยากเป็นคนนั้น คุณต้องพิสูจน์ตัวเอง
พวกคุณมีเวลา
45 นาทีในการทำอาหารจานนี้ และคุณจะต้องแบ่งเวลาที่มีไปคัดเลือกวัตถุดิบในซูเปอร์มาร์เก็ต 5 นาที
45 นาทีต้องบอกว่าน้อยมากหยิบของก็ประมาณ5นาทีแล้วก็ต้องคิดอะไรที่มันเร็วมากๆ
ต้องรอบแรกให้ได้ถ้าเกิดไปรอบ2รอบ3ไม่รู้จะเจออะไรอีกนะเว้ย
ทุกคนพร้อมนะคะ
พร้อมครับ
ค่ะ
ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มค่ะ
เราจะหยิบของในสิ่งที่ทำมันได้ไม่หยิบแบบฟุ้งเกินมีในหัวแล้วว่าเราจะทำอะไรบ้างต้องมีสติแล้วก็ไม่ลืมอะไรเลย
ทำอะไรดีวะเนี่ย
เฟิร์นนิดอยู่ไหนวะ
ฝั่งนี้เอ้ยฝั่งนู้นปะวะ
พี่ทันทำอะไร
5 นาทีซื้อของมันเป็นไปไม่ได้เลยนะกับโลกความเป็นจริงอะเราต้องคิดไปด้วยว่าจะทำอะไรต้องดูสิ่งที่มีอยู่ในห้องไปด้วยเราจะแก้ยังไงมันกดดันเหมือนกันนะ
พวงไข่คิดว่าต้องหยิบอะไรที่มาดับคาวมันเราจำได้ว่าพวกเครื่องในควรเอาไปล้างก่อน
โอ้ยเครียดเราก็คิดเมนูไปในหัวด้วยพยายามอ่ะเครื่องพริกแกงสมุนไพรต่างๆก็ต้องมาคาร์โบไฮเดรตต้องมาเน้นเผื่อไข่ก็ยังหยิบมา2แผงเลยนะครับเผื่อทำหล่นแตกนี่ฟิชซอส
ผมครับ
5 4 3 2 1หมดเวลาออกมาเลยครับ
ไม่รู้ครบหรือเปล่าแต่หยิบมาทุกอย่างที่เราคิดว่าเราเคยทำใช้ไม่ใช้อีกเรื่องหนึ่งหยิบมาไว้ก่อน
Haley Konya, H group.